ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
เจ๊ใช่ไหมเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยเสื้อ
เจลลี่ฟิช ที่ขวาบนนะอีกคนนึงอ่ะ
ฉันเอกนี่แหละ
พี่เกใช่ไหมเนี่ย
เจลลี่ฟิชนะ
สวัสดีสาวน้อย
แล้วทำอะไร
ปิดโคมไฟสิว่าคุณคะ
ปิดไฟยังไง
ปิดยังไง
กดคลิกซ้ายค่ะ
อ๋อถ้าเปิดไฟผีเห็น
ใช่ปิดสิ
ลาลา
แล้วเราจะไปหลบอยู่ที่ไหนอะ
มืดจังเลยอะ
ก่อนทำได้ก่อน
มืดจะตื่นเลย
อยู่ให้รอด6 โมง
แค่นั้นนะ
ลาลา
โหแล้วเกมมืดมาก
มืดมากแต่ว่าผีจะสว่างนิดนึงใช่ไหม
ผีจะเหมือนมีพาเลทเลยมั้งถ้าจะไม่ผิดบางตัว
แล้วหาของเผื่อเจออะไรน่าสนใจดีกว่า อุ้ยได้ยินเสียงเคาะไม้
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยถ้าเปิดไฟอย่างนี้เห็นเลยป่ะเนี่ย
มันจะเห็นกันแล้วก็ผีจะเห็นเราง่าย
ๆนั่นแหละ
อ๋ออย่างนี้เอง
ประเด็น
วิ่งไวไหมหรืออะไรยังไง
ผีวิ่งไวไหมก็ไวค่ะแล้วแต่บาง
คือตอนเนี้ยเพื่อนเรามีคนนึงเป็นผีใช่ป่ะ
ตกลงเจนนี่ฟินนี่ใครอะถามจริง
ไม่ใช่หนู
ตาฟิตด้วยเนี่ย คนอื่นมาเล่นเหรอ
เอ็กเจอรี่
ใครทำเสียงอะไรดังแกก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 วะ
เฮ้ยขอหน่อย
ทำไมไม่มีเสียงเกมวะ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยคนที่อยู่ข้างห้องอะ
เฮ้ย
มันก็ได้ยินเสียงนะ
ฮัลโหลคนที่อยู่ข้างห้องขอกระดาษทิชชู่หน่อย
มันไม่มีเสียงเกมมัน
เอาไปเลยคุณครูทิชชู่
อ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยเราโยนมาตอนนี้หัวใจเต้นแล้วพอ
เฮ้ย
ตาย
ตามด้วยตามด้วยคนนั้นน่ะ
ดีบัดดีดิวคุง
เฮ้ยผมกด W ไม่ได้จริงนะ
สวัสดี
เอาจริงเหรอ
เออผมเดิน
แล้วเดินเออใช่เก๊ก็กดไม่ได้เหมือนกัน
กด ESC แล้วเรากด W ดูไหมพี่
กด ESC แล้วกด W ไม่ได้เหมือนกัน
หรือว่ามันเป็นความสามารถพิเศษของตัวละครอาจจะเป็นตัวความสามารถพิเศษของผีนะคะ
อย่างนี้ได้เหรอ
ผีมีความสามารถพิเศษนะ
แต่ก็เดินได้ปกตินะ
คืออะไรของเกสมีเสียงปิดปิดอะ
ติดติดนี่คือเป็นไอเครื่องส่งสัญญาณผีอยู่ใกล้อะพี่มันจะดังติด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 
เอาชิบหายละ
ขึ้นนะคะ
เราอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
มัน
อะไรอะเกิดอะไร
มืดขนาดนี้เนี่ย
ทุกคนช่วยด้วยเราเป็นผีเราผีเป็นแมงมุมพี่
เด้อ
ใครเป็นผี
เป็นยังไงนะ
นันเปียวเป็นผี
แมงมุม
ผีเป็นแมงมุม
จีจีครับ มันจะอยู่กันนี่ไปไม่ต้องหลอกใคร
อยู่กันที่
ตาแล้วก็อยู่นิ่งๆไป
กลัวที่สุดเลย
เดี๋ยวไปหาเองเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปทำรูป
คนโดนเจอน่าจะกรี๊ดกว่า
โอ้นะนันเปียว นันเปียวรีบเร็วเร็วเร็วรีบฆ่าคนเร็ว
ได้ยินเสียงว่ะเดี๋ยวได้ยินเสียงน้ำเปียวแถวนี้
ได้ยินเสียงเสียง
เสียงกึก
เออลันเปียวลันเปียวกูไม่กูขนาดได้ใจเย็นเดี๋ยวทีมงานกำลังช่วย
คล้ายๆแมงมุมแหละ เปียวอยู่นิ่งๆไป
เดินทำอะไรก็ไม่รู้
เรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอมั้ง
ใครอยู่หนึ่งไม่กล้าบอกเลยไม่กล้าถามด้วย
อยู่แถวๆนั่นน่ะ
กีทำไรกีทำไร
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อ๋ออยู่ข้างนอกเลย
ที่หนึ่งที่หนึ่งนะ
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
เกมเปิดประตูยังไงวะกูเข้าประตูไม่ได้มึงอ้วนเกิน
เข้าไปแล้วมึงไม่ได้เกินเกินลันเปียวไม่เป็นไรนะโอ้นะโอ้นะ
อุ้ย
เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งตีหนึ่ง
เดี๋ยวลันเปียวนั่นใช่ปะเนี่ย
ลันเปียวลันเปียวเป็นแมงมุมยังไงคุณดิว
ลันเปียวแล้ว ลันเปียวมันตัวอะไรลันเปียวเนี่ยลันเปียว จะมาหาจะมองลันเปียว เปียว จะตามสิมันเจออะไรตามอยู่นะตาแดงไว้ใจได้กาไม่จะไม่
ตาแดงไว้ใจได้กาด้วยนะ
ลันเปียวตามโดนๆนี่คืออะไรเดี๋ยวใจเย็นลันเปียวจ๋า
ด้วยนิวหนูขออยู่ด้วยหนูกลัวตัวเอง
หนูขอ
ตัวเองก็มาว่ะ ผีกลัวตัวเองก็มา
มุมจริงๆด้วย
หนูกลัวตัวเอง
เย้ลันเปียว
โอ้หลายคน
ใช่ใช่ใช่ถ้าผีเป็นแมงสาบมาเก๊ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวน่ากลัว
มันน่ากลัวจริงเหรอมันน่ากลัวจริงเหรอ
น่ากลัวไหม
ไม่นะ
ไม่นะ
อีก4 ชั่วโมงนะคะ เราจะรอด
4 ชั่วโมงด้วยนะเราจะรอดโคตรยิ่งใหญ่มาก
โอ้ยเฮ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 ้ย
เสียง
เสียงเสียง
เล่นอ่ะผมเมื่อกี้ผมเตือนเจอแล้วเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงเหมือน
เสียงอะไรวะ
ใครพูดอะไรให้กัน
อ๋อมีแอบตู้แอบใต้เตียงก็ได้เนี่ย
แอบได้ ใครไม่รู้เดินผ่าน
เสียงมันงูมา
ไปหา
มันงู
อ๋อแกแอบมันจะมีเสียงหายใจ
อุ้ย
ถ้าแอบมันจะมีเสียงหายใจ
ว้ายลันเปียว
ใคร
ใครตาย
ลันเปียวทำไมตัวลันเปียวใหญ่
หัวใจเต้นใช่ไหม
แมงมุมไปลันเปียว
เต้นเหมือนกันแหละ
ตัวลันเปียวขี่แมงมุมอยู่เหรอ
ใช่สุดยอดมาก
ลันเปียว
ลันเปียว ลันเปียวเจ้าคือทายาทของแมงมุม เจ้ามาจากไมค์ครับชัด
อย่าให้เราพูดดูตัวเองบ่อยๆเนี่ยไหมแม่งเปิดมาครั้งแรกเราก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไปเผื่อตาหน้าฟุกเราเป็นบ้างอะไรเงี้ยเราจะเอาแมงมุมไปเกาะหน้านันเปียวมัน
แต่กดตัว W ไม่ได้นี่เราเดินลำบากเหมือนกันเนาะ
ใช่โคตรยาก
เสียงหายใจอยู่แถวเนี้ย
เสียงหายใจ
มันมีเสียงแถวนี้วะก็แก๊กก็แก๊ก
ข้างบน
ที่ผมเดินหาเนี่ยเดิน
กล่องปริศนาเนี่ยนันเปียวเก็บไว้กินเลย
เดี๋ยวคงอย่าเลยเดี๋ยวคงเรากลัวตัวเอง
เหลืออีก2 ชั่วโมง
เสียงลันเปียวเคาะคีย์บอร์ดที่โคตรเร้าใจมาก
เจออะไรแปลกๆแต่มันดูยากไงมันต้องเดินที่ลังกาด้านหน้า
ไปลันเปียว
เฮ้ยงั้นอย่างนี้ถ้าเกิดเกตเปิดไฟหรือปิดไฟลันเปียวก็ไม่เห็นอยู่ดีใช่ไหม
ตายเลยโอ้โห แล้วเสียงร้องโคตรโหยหวนเมื่อกี้
โดนเฉยเลย
ตอนได้ยินเสียงหายใจ
กีตายแล้วเหรอ
หายใจใช่
ถ้าอยู่หลบอยู่ในตู้เสียงหายใจมันจะดัง
โอ้แล้วมันจะมีตู้ไว้ทำไมวะเนี่ย
ไม่แนะนำไม่แนะนำ
คล้ายไฟเดย์
ใช่เสียงดังมากเลย
ออกตู้
13ไข่หวาน
ออกตู้กด
อีวะ กดอะไร
เดี๋ยว
โอ้
ไม่รู้ไป
ด้วย
แมงมุม
กด W เดินออกมา
แมงมุมเลโก้
แมงมุมเลโก้ครับมา
เอ้ยมันน่าเกลียดมากเลย
ดูก้นแมงมุมรันเปียวดินึกว่าไอ้นี่พันนิเชอร์
อ๋อ W โอเค
แบ็คเกอร์แรง
มีสีชมพูด้วย
เอา เข้าตู้แล้วกด W ได้แล้วตอนนี้ โคตรดี
อ้าวโดน
อ่ะแมงมุมติดประตู
แมงมุมเข้าไม่ได้แมงมุมเข้าไม่ได้เอาแมงมุมเข้าได้แล้ว
ได้ยินเสียงวะอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังว่าข้างหลังว่า
ใครวะเนี่ย
เหลืออีก1 ชั่วโมง
อ้าว คนเดียว
โอ้
เอาคนเดียวเข้าตู้
มีการจูบ
ชิบหาย
ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงแถวนี้
วิ่ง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 
คนเดียวระวังคนเดียว
อ้าวแมงมุมติด
เฮ้ยเรารอดแน่เรารอดแน่เรารอด
เป็นตัวที่
โอเค
แน่เลย
รู้แล้วถ้าเกิดติดบั๊ก
ติด
W ไม่ได้กดเข้าตู้นะออกมาทีหนึ่งเขาเดินได้ปกติแล้ว
มาแล้ว
อ๋ออย่างนี้เองคุณเดียวระวังข้างหลัง
เฮ้ยมันตรงนี้ไปต่อไม่ได้
พี่นิวกระโดดลบ
ข้างหลัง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 ระวังระวัง ตามมาแล้วรันเปียวจะต่อแล้วจะช้อนชัยแล้วไหนรันเปียวมี
ใจเย็นนะ ไปกินแมลงไปมันเปียวกินแมลงไป
โอ้โห
ไม่เอาเนี่ยกูกินกู
โอ้โห
ว้าชิบไก่แล้วเหลือใคร
เรียบร้อย
เป็นไหน
และเสียงร้องโคตรโหยหวนเดี๋ยวพี่เกต
บ้าง คุณครูตายยัง
โหยหวนมาก
ตายแล้วครับ
เอาชิบไก่ละเหลือใครบ้างอะ
เดี๋ยวพี่เกสอะไรมั้งอ่ะหมดเวลา6 โมงเช้าแล้วมั้ง
เย้
6 โมงเช้าพี่เกตรอดโอ้
เย้
อ๋อ
โห
ขี่จริงด้วย
โอ้
เฮ้ย
Survivor Victory
โอ้มี
เย
โอ้พี่เกตค้นเดียวด้วย
โอ้โห
แล้วผมไปไหนเนี่ย
แล้วผมพี่เกต
ผม
ทำไมมือเป็น
หาย
หาย
อย่างนั้น
ไม่ใช่ผมแล้ว
โอ้โอ
กด F นะคะทอน
โอ้โห
ถอนคืออะไรถอนทำอะไรได้
เอเลี่ยนปะเนี่ย
หัวล้อให้ผีเข้ามาใกล้ๆค่ะประมาณนั้น
เพื่อ
อุ้ยหัวล้อหัวล้อ
ใช่หัวเราะเพื่อล่อมันไปทำไม
30 วินะคะให้เวลาไปหลบก็
แล้วใครเป็นผีเนี่ย
โอ้ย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 หลบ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 
หาตู้แก้บั๊กยังไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่อะไรกล่อง
หลบ หลบที่เดิมหลบที่เดิม
นี่คืออะไรวะเนี่ยที่เดิมนี่แป๊บใหม่นะ
แมปใหม่ค่ะแมปน่ะ
ข้างบนไงบนสูงไงบนที่สูงไง
มีคนส่งเพื่อนด้วย
เหมือนกัน
อามารอน
เฮ้ยหาวิธีแก้บั๊กก่อน
โอ้ได้ นี่คืออะไรอ่ะ
คิวคงเดินมาหาเกทำไม
อุ้ย เอาพี่เกตเป็น
ไม่รู้ เราว่ามันเป็นผีอ่ะ
แล้วพี่จะเดินยังไงอะ
รอมันเกิดมั้ง ผมมืดบ้าอะไรวงๆวะแดงๆก็เลยลองดู
ผมยังหาตู้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อกด
อ๋อจุดเกิด
W ไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ใช่กดนั้นมันอยู่ไม่ได้งานยาวเลย
ไม่พี่เป็นผีเว้ยแต่เป็นผีที่กด W ไม่ได้เว้ย
ผีเข้าตู้ไป
ต้องฟังเสียงหายใจพี่ให้อยู่ในตู้แล้วก็กดตีผ่านตู้เลยมันจะฆ่า
พี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ดำๆมีปีก
นางฟ้าจะเห็นแล้ว
จำแบบเราเล่นเจ้าค่ะ
โหมันแสบตามากเลยเขียวๆ
กรีดเอนเจน
พี่เป็นนางฟ้าเหรอเค
ใช่แล้ว
นั่นเจียวเห็นสีเขียวปะเอ้ยไม่ใช่
ไม่
เก๊ละเก๊เห็นสีเขียวปะ
ไม่เห็นอะ
ตอผมเขียวเขียวมาก
อ๋อเกี่ยวเป็นอินฟราเรดไงพี่นิว
สเปกเตอร์จะเป็นเขียวๆนะ
ใช่
มันแสบตา
อืม
มันจะเป็นให้เราเห็นทุกอย่างแล้วแต่ว่าคนอื่นจะไม่เห็น
ใช่ใช่ อืม
บางทีมันก็เขียวไปนะ
คือแบบโชคดีอะอยู่ดีก็ฆ่านิวคุงได้เฉยเลย
เยี่ยมไปเลยพี่เกตสุดยอดไปเลย
ไม่รู้เลยเห็นเป็นแบบวงแดงๆคล้ายๆทำพิธีกรรมก็เลยลองเดินดูเผื่อได้ที่หลบพิเศษ
ที่หลบพิเศษก็มา
ตายเลย
ตายเลย
เป็นจุดเกิดผีนั่นเอง
มันมีตู้ด้วยเหรอแมปเนี้ย
ไม่เจอไงก็เลยแบบ แก้บักไม่ได้
นั่นไง
อุ้ย
ตัว
โอ้แสบ
ใครมัน
ไง
ตาที่ไหน มีเสียงทำเพลงด้วย
มีเสียงทำเพลงด้วยโคตรหลอนเลยเนี่ย
เดี๋ยวหัวเราะให้เดี๋ยวหัวเราะให้แป๊บนึง
แต่แหละมาลีไม่อยากมีลูกแมวเมียว
ลองกดตัว F ได้นะคนมีชีวิตอยู่มันเป็นการท้อนผีเนาะ
ลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวมา
ส่งเสียง
ยั่วยุใช่ไหมถอน
ลีอยากมี
ใช
ด้วยยุ
ลูกแมวเมียว
่เป็นการยั่วยุเสียงหัวเราะอ่ะแบบแต่เดี๋ยวหนูลองกดให้ดูนะมันจะได้ยินเสียงหัวเราะหนูนะ อ้าวครูดาวอยู่ตึงตึง
อ้าว คือกดเฉพาะคนเป็นเหรอหรือว่าคนตาย
คนตายก็ได้คนเป็นก็ได้เอ้ยคนตายกดไม่ได้
นะคนตาย
สนใจ
อย่างเฮ่ตะเกียก็เป็นกดถอน
อ๋อได้ยินละอยู่ไหน
จีเกียได้ยินด้วย
เฮ้ยได้ยินเฮ้ยอย่างเงี้ย
เฮ้
ถ้าหนูได้แมงมุมอีกรอบนะหนูจะออกเกม
สวยละ
เด้อมองใจเย็นดีรันเปียว
เล่นเราเอาแบบต้องเดินตามนิ้วคุงให้ตัวเองสงบเลยอ่ะ
ทำไมมันมาทำเสียงทำมันดัง
ถ้าเป็นแมงมุมผมจะเป็นล่าลำเปียว
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โห ออกเกม
โหดจริงมาก โหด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 เอาหอกไปแทงเลย มีความดุดัน
ไม่เจอใครแล้ว
เออ
ไปฟัง
คือเดินลำบากมากตอนนี้เกตกด W ไม่ได้
คือเห็นพี่เกสบอกได้ยินชื่อพี่เกสได้ยินตรงไหน พี่เกสได้ยินเฮ่ตรงไหนนะครับเนี่ย
กลับมาจุดเกิดแล้วเกณฑ์
คุณครูลองกดเฮ่เลย
เด้ย
เกณฑ์ลงไปตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
ทางขวาบนทางที่เราเกิดอ่ะอีกทาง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 ไม่ใช่ทางนี้ตรงข้ามตรงข้าม
เนี่ยนะ นี่
นั่นแหละเข้าไป พวกนี้จุดเกิด แถวเนี้ยลองหาได้แต่แถวเนี้ย
ความรู้สึกตอนนี้
แมปมันตรงกับตัวผีไหม
เฮ้ยบังคับลำบากมากมันกดอะไรไม่ได้เลย
เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่ใช่มันต้องกดแบบ AD แล้วก็หันมุมเมาส์
โอ้ย
เออ
พี่เกดหนูแนะนำให้พี่ดูแถวๆหลังกล่องหลังถังค่ะคนจะอยู่ตรงนั้นพี่กระโดดได้นะ
ทางขวามีบันไดนะ อันนั้นน่าจะมีก็ได้
ใจล่มๆใจล่มๆจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
ใครตายแล้วบ้าง
ผ่านเลยแล้วก็ผ่านไป
ตายคนเดียวเนี่ย
ผ่านเลยแล้วก็ผ่านไป
กด E มันจะมี ability ของมันนะคะพี่เกด
เกทางซ้ายมีประตูนะ
คิดเหลือเกิน
ผ่านเลยแล้วก็ผ่านไป
ข้างหลังข้างหลัง เข้าประตูข้างหลังไปเผื่อเจอ
ใจมานะโมนะโม
เนี่ยเหรอ
นะโมพุทโธ
อีกฝั่งอีกฝั่งตรงข้ามตรงข้ามตรงข้าม ใต้สิ่งของอ่ะ ขวานิดนึงขวานิดนึง เฮ้ยขวาไม่ใช่ซ้ายตรงข้าม
นิดนึง
เห็นนะ ทางซ้ายตัวละครอ่ะ ไม่ทางซ้ายตัวเองนะ
ตัวละคร
ลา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 
เกหันหน้าทางไหนอยู่เนี่ย
ลาลา
คือเกดอะเดินถอยหลังเอาเว้ยตอนเนี้ย
เอิ่ม
ฮือฮือฮือ
เป็นทางหลัง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเนี่ยเหรอ
กดคลิกซ้ายพี่ตี
นี่ก็ เจอทางเฉยๆไม่เจอ
มันจะมีตัวหนึ่งที่โกงมาเป็น jack-o'-lantern มันจะมีตะเกียงของมันอะแล้วมันจะเปิดไฟได้อะเห็นหมดเลยอะ
จริงดิโคตรโกง
ใช่แล้ววิ่งเร็วด้วย
ถ้าเราไม่ได้เป็นนี่บันเทิงเลย
ตรงข้ามกัน
ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ
อีกชั่วโมงเดียว
นั่นแหละแล้วก็นิดนึงซ้ายซ้ายซ้าย
เด้ ชั่วโมงเดียวใจมาละ
นั่นแหละเข้าไปรู ประตูอยู่ทางขวาอีกนิดนึงนิดนึง
เอ๊ะ
ข้างล่างประตูข้างล่างมีประตูเหมือนกัน
เอ้ย
หาดูทางนั้นน่ะ นั่นแหละอีกนิดนึงอันแหละเข้าไป เมื่อกี้เนี้ยเข้าไป
ไหนวะ
เมื่อกี้มันเลยไปแล้วนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เข้าไป อ่ะลองดูแถวนี้ ห้องทางซ้ายติด
มีความลำบากนะพี่เกต
คุณเกตตาบอดนะ
เออเกดมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยตอนนี้
ความมืดจะให้ความมืดครอบงำเจ้า
อันนี้มันทางกลับทางเดิมแล้วไปทางซ้ายต่อ นั่นแหละ
ใจร่มๆไว้ใจร่มๆไว้
แบบโคตรน่ากลัว
แต่มันน่ากลัวจริง
เฮ้ ย
เอาเจอใคร
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยกีไปเลยไปเลย
อย่า
ไปไหนแล้ววะ
กด W ไม่ได้
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
ซ้าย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  เลยแล้วโอเคนั่นแหละ
พี่นิวอย่า
เดี๋ยว
พี่นิวอย่าไม
เอ่ อ
เฮือ
ตายแล้วเหรอ
ตายตอนแบบ6 โมงเช้า
6 โมงพอดีโอ้โห
ตายตอน 6 โมงเช้าเชดเด้
สุดยอด
victory ว่ะผมชนะโอ้โห
แล้วผมไม่มี
เอ้า
โอ้โหสุดยอด
เอาสรุปรอดเลยเนี่ย
สามหนุ่มออสตา
อ๋อ equipment นี่ไงคิวประตู
แล้วเราจะกลับยังไงวะเนี่ยจะออก
เฮ้ยนี่ของกีเป็นโคตรเท่
ฮะ
ไหนมีอะไรที่มันแอบได้ไหม
เดี๋ยวนะ
มาแอบกับเราดิ มาแอบกับเราสิเราอยู่นี่ทุกคน
อยู่ไหน
ด้านหลังเนี่ย
คุณครูเป็นใช่ไหมเนี่ยโอ้
ไหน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 
มีตู้ไว้เนี่ยแบบสุสาน
ไหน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 ลันเบลไหน
พี่เกสทางนี้พี่น้องอยู่นี่
ผมเจอที่ซ่อนสุดเทพแล้ว
ไหนอ๋อนี่สวัสดี
พี่เกส กดตัวซีแล้วก็ย่องมาหลบอยู่ในพุ่มไม้พี่
ใครเป็นน่ะ
ไหนไหน
ครูเป็นใช่ไหมเนี่ย
ไหนอะ
อยู่นี่ไงพี่ในพุ่มไม้เนี่ย
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
เนี่ยอยู่ในพุ่มไม้ไงพี่
อ้าว
ใช่เปล่า
อ๋อโอเค
ปิดไฟปิดไฟพี่เข้ามาในพุ่มไม้ เข้ามาในพุ่มไม้
เนี่ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ตึกตึก
แล้วก็ต้องกด
พี่อยู่นิ่งๆ
C ไว้เหรอ
กด C กด C ทีเดียวพี่มันจะโกงให้โกงตูดอ่อย
ใช่ ซีมันคือการย่อ
มันจะอ่อย
พี่อยู่ตรงนี้ถูกปะ
ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้วนี่
นะโมนะโมนะโม
คุณครูเป็นเหรอ
โอ้นะโมนะโมเดี๋ยวหนึ่งผมไม่ได้เป็นผมกำลังอยู่ในตะเกียง
ตัว อยู่ตะเกียง
ผมมองตะเกียงอยู่ผมมองตะเกียงอยู่
โอ้ my god
ผมมองตะเกียงอยู่อย่าเอาหน้าไปจุ่มดิน
โอ้โห
โอ้ no โอ้
เสียง เขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้
โอเคอยู่ห่างผม
ตอนนี้ผมกำลังเล็งเป้าหมายไว้ที่ 11 นาฬิกาเขาอาจจะมองไม่เห็นผมก็เป็นได้
สรุปเป็นคุณครูเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใช่
ผมไม่ได้เป็นผมกำลังมองไฟอยู่
คุณครูชัวร์แล้ว คุณเยอะขนาดนี้คุณครูชัวร์
เฮ้ยผมอยู่ข้างๆงูกระดูกสวัสดีเพื่อน หัวใจผมเต้นรัวๆเลยตอนนี้ หัวใจผมเต้นรัวมากรู้สึกได้ว่ามันจะมีมามันเหมือนจะมาหรือ
หน้าตาตัวคุณครูเป็นไง
จริง
เปล่า
โอ้โห
โอ้โหมีการตายเกิดขึ้น <coughs>
ตายไปกี่คนเนี่ยสองคนไปเนี่ยอุ้ย
เอ็ม ผู้ชายตะกี้เขาล่อมา
โอ้ทำไมตายกันรัวเลย
ใช่ผู้ชายเมื่อกี้เขาล่อมา
เปิดไฟแบบเขาเห็นเลยอ่ะ
ตายเลย
ตายหมดเลย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ Hey go ahead this big my die
เนาะเก๊เขาล่อมาสเปเต
โอเค เราเป็น spectate
อ๋อหนูสเปเตไม่ได้หาย ยังกลับมาให้เลยอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
กลับมาให้เล่นเหรอ
ได้กลับมาให้อยู่ในห้องเริ่ม
อ๋อเออพี่ก็อยู่ห้องเริ่มข้างบน
อ๋อ
มันกด
มันจะมีเขียนคำว่า spectate อะ
spectator ได้เนี่ย
ที่เป็นรูป
เห็นไหม
ใช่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 รูปผี
ผีอะ
ผีดิ
นะ
ที่เข้าไปดูได้นั้นเปียต้องหมุนตัวเองออกมาก่อน
บนหัวบนหัว
หมุนตัวเองออก
บน
โว
มาแล้วให้เขา
หัว
้
ได้
ยผีอะไรวะเนี่ย
บนหัวขวามือเหรอ
ใช่ใช่เห็น
ไม่
ตรงกลาง
ป่ะเห็นป่ะ
บนหัวตรงกลางเลย
จอ ใต้เวลา
ไม่มีอาจารย์น่าจะบัก
ไม่มีอ่ะ
ครับ
อ๋อเป็นกรรมบัก
ใครเป็นผีสารภาพมา
เราไม่ได้เป็นแน่นอนเราบอกแล้วว่าเรา
ลองออกเซิร์ฟเข้าใหม่แล้วมันน่าจะขึ้นให้ดูนะ
เก็ตว่าน่าจะเป็นอีคู่นั้นอะคู่ที่อะไรนะเพื่อนกันอะอะไรปะ
เนี่ยครับ เออเดี๋ยวพอกลับมาตอนเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูห้องมันจะมีห้องบอกว่ามีในเกมนี้มีผีอะไรบ้าง
โอเค
ได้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 
เดินก็ลำบากแหละ
โอ้โหแค่เดินก็ลำบากไม่พอแล้วฮะแต่ว่าประเด็นคือหน้าผมนี่จุ่มเลยเนี่ย โอ้โหเสียงหัวใจเต้นตึก
อยากไปดู
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นหัวใจตึกๆแบบนี้คืออะไร
อืม
คนรีบตามเรามาหน่อยสิออกมาตายด้วยกันเถอะ
ใจเย็นนะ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  ใจเย็นใจเย็น อย่า ภาวนาไว้แสงไฟนี้จงช่วยข้า ช่วยมองความสว่างของข้าไว้ คุณดูเป็นยังไงอย่างไรบ้างครับ
หลับไปแล้ว
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
มันวังเวงจัง
มันดูอ้างว้างเคว้งคว้างมากตอนนี้
อ้า
ใครยังอยู่มั้งเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ
ได้แต้มรัว
เดี๋ยวไม่ต้องทำซาวเสียงเพิ่มก็ได้นะฮะ
อ้าว
อาฮู้มา
อันนี้ยังสงบมากเลย นี่ใครเคยผ่านทางนี้มาก่อน
ผีอยู่ตรงหลุมศพอะตอนเนี้ย
โอ้โหหลุม
อืม
ทุกที่
ศพด้วย
ทุกทีเลยนะ
หลุมศพทั้งแมปอะ
เอาเหรอทุกที่เลยเหรอ
มันคือแบบเกมยาวจ้ะ
เอาเหรอ
ใช่มันมีหลุมศพแล้วก็
เกตไม่รู้เลยเพราะพอเกตออกมาปุ๊บเกตก็อยู่กับรันเปียวเลย
เฮ้ย
ตายด้วยกัน
สวัสดีพักพวก
ได้ยินเสียงเฮดังๆนี่คืออะไร
แห่ดังๆก็มาล้างหล่อหลอนหรือเปล่าฮะ
ดนตรีมันเร่งเร้า
อานันตปัจชาเยอปติเทเทนาอปติยาอปติคือ เขาว่าคงไม่มานะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ยทำไมเราบังคับ W ไม่ได้มันไม่โอเคตรงนี้แหละของรันเปียวได้ปะ
ได้พี่ปกติทุกอย่าง อุ้ยตกใจใครวะ อยู่ข้างนอก
เฮ้ย เหลืออีก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี้
กูตะ
ยังไง ว่าไป
ได้ยินเสียงหายใจ
เฮ้ยฮ่า
เดี๋ยว
เฮ้ยฮ่าเอาไม่ใช่เหรอ
ต่อยดันเปียวแล้วตบ ก้านคอตีเข่า
ตบเอ็งเอ็งด้วยคืออะไรตบแล้วเอ็งเอ็ง
เอาโดนตบไง
ตึกตักตึกตักตึกตักแล้วก็จากไป
อุ๋งอุ๋งอุ๋ง เสียงใครเสียงใคร สวัสดีเจ้าโครงกระดูกอยู่เย็นสบายดีไหม
กระดูกโครงดี
ที่นี่สงสัยจะเหมาะกับแกนะเนี่ย
Before the door
ฉันเชื่อว่าอีกไม่กี่นาทีเราจะเห็นความหวังแล้วเจ้าโครงกระดูก
มีคนเข้ามาเพิ่มด้วย
เราเองแหละนายเราออกเข้าไหม
เย้ย เย้ย
อ๋อ
เราอยากกด W ได้ไงแล้วเราก็ได้แล้วตอนนี้
อยาก
มันมี
โอเค
กดได้เหมือนกัน
โห มดไฟในไอเฟดดี้ด้วยนะ
ได้ยินเสียง
เฮ้ย
อ๋อ
มีหมดไฟ
อืม
ถ้าอยากเล่นก็เล่นได้ไฟใน
ในเอฟดีก็มา
ไหนนันเบลพี่มาหาแล้วไหนพาพี่ไปดูซิว่ามีผีอะไร
เฟดดี้
ไฟใน
บ้าง
เอฟดี
ห้องนี้มันเนี่ยแต่ก่อนมันเข้าได้นี่
แล้วนี่ใครเนี่ย
พี่อยู่ไหนอะ
เนี่ย
ก็น้องก็ถามอยู่ว่าตอนนั้นข้างนอกใครพี่แกทางนี้พี่
นะ
พี่เห็นตรงนี้ไหมพี่ไม่ใช่ลงไปด้านล่างนะกระโดดมาเลยพี่ห้องนี้ครับนี่อ่ะ
ไม่เห็น
โอเค
เนี่ยมันจะมีผีตามผนังค่ะก็มายืนดู
อ๋อ
มีติ้งด้วยไอ้ติ้งเนี่ยผีโคตรโกง
ที่เป็นมือนะ
ใช
เย่้6 โมงแล้
เอาใช่จริงเหรอ
ใช่พี่ผี
ว
6 โมง
โอ้
แล้วติ้งนะ
แล้ว
วิกตอรี
คนละติ้ง
่
อะไรมันติ้งไอ้ใน
โอ้โหสามหนุ่มสาม
โอ้โ
ครอบครัวเวนเดย์
มุมว่ะ
ห
ปิดไฟแล้วก็ใส่ equipment
ไหนจนไหน
แล้วกดอะไรนะกด
อ๋อเนี่ยโอ้ อ๋อมีรังสีบอกอุ้ยปีนนี่เด้อ
อย่าลืมปิดไฟนะถ้าเกิดเปิดกล้องนะ
ปีนไง
แล้วกดเปิดกล้องกดไง
เดี๋ยวติด นี่เนี่ย
กด E คุณครู
กดคลิกซ้ายพี่กดคลิกซ้าย
เฮ้ย
โอ้ย
พี่นิวไปไหนแล้ว
เสียงแมงมุมนั่นน่ะ
พี่ตายอ่ะ
เดี๋ยวกด E แล้วหายทีเดียวเหรอ
เกตตายแล้วอ่ะทุกคน
ทำไมตายอ่ะ
อ๋อได้โอเค
ไม่รู้
พี่นิวต้องปิดด้วยนะเดี๋ยวมันมีแสงฟ้า
นี่คุณครูใช่ไหมเนี่ย
ไหนผมเหรอ
เกตตายอ่ะโอ้โห
คุณครูอันตัวไหนวะเนี่ย
ผีมันเป็นใส่หน้ากากอ่ะใส่หน้ากากแบบกระดูกอ่ะโครงกระดูกอ่ะ
หน้ากากกระดูกนั่นไงนี่นิวสุดยอดพี่กด E กด
คล้ายๆไอ้นี่เลยอ่ะ
E ปิดมันเห็นแสงสีฟ้า
ผีคล้ายๆอิ
อ๋อโอเค
ได้
จิโกะอิจิโกะ
กดเป็นระยะ
บี เทพมรณะ
อิจิโกะเข้ามา
ผีกูลหรือเปล่าพี่
เออใช่กู
เฮ้ยทำไมตึกตักอ่ะ
โตเกียวกูแน่เลยเนี่ย
โตเกียวกูเข้ามาบอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจ
เฮ้ยทำไมตึกตักอ่ะ เฮ้ยใครมา
ไหนนะ
ผีมากี่ระวังกี่ระวังผีมาเอออยู่กับกี่ใช่
มาแล้วเหรอใช่เหรอ
ใช่เออหนี
ชิบหายแล้วกิ
หนีหนีหนีเลยมันตามกี่แล้วมันตาม
เอานั่นผีเหรอ
เออผีตาม
กิระวังนะกิกิ
no
อย่าไปโดนมัน
กิบอ ย
อ๋อผู้ชายคนที่เดินอยู่กับกีคนนั้นเป็นคนนำคนเป็นคน
ถ้าหันหน้าเข้ากำแพงจะไม่เห็นปะ
ยั่ว
ไม่เห็นพี่หาหน้าเข้าหา
ไป
จริงเหรอ
กำแพงไม่เห็น
เออใช่ เป็นคนลากผีมาน่ะเขาเดินไปหาน่ะ
เราเป็นเพื่อนกันนะ
แต่เห็นคนลำเปียนะ
ใช่ของหนูไม่ได้หันเข้าหากำแพง
น่ะเห็นไหมเขาลากผีไปเขาเป็นคนลากผี
เราเป็นเพื่อนกันน่ะ
อ๋อโอเค
เออว่ะ
อ๋อเป็นเพื่อน
เปิดได้เปิดได้
นี่มึงเกมนี้มีฆาตกรสอง
เท่
แต่จะหันเข้าหาค่ะ
คน
ฆาตกรสองคนก็มา
เกมนี้ฆาตกรไม่ได้มีคนเดียว
อืม อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยที่นี่มีความน่ากลัวนะ บอกไว้ก่อนเลย
มันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมาจากนี้แล้ว
ถ้าเกิดตกลาวานี่ตายไหมเนี่ย
ตายตายตายเกตตกเมื่อกี้เกตตายเพราะตกลาวาเว้ย
ไม่มั่นใจนะจำไม่ได้
ก็คือกด
เออ
W ไม่ได้
ทำไมกด W ไม่ได้กันนะของเราปกติมาก
เออกี่ ไออันที่มันเป็นโกดนี่คือมันทำให้เราล่องหนหรือว่าไง
ฮะ จริงเหรอ
ป่าถามดู
มันทำให้เรามองเห็นสว่างดีอะดีกว่าไอ้โคมไฟ
เอาล่ะเรามองไม่เห็นไงเราเลือกมาแสดงว่าเราเลือกน่าจะเลือก
เราไม่เห็นนะ
เออเราเลือก
เฮ้ยคนนี้มัน อะไรของมันเนี่ย
มันเดินมาเอ้าผีฆ่าตัวตาย
อ้าวผีฆ่าตัวตายได้เด้อ
ใช่ใช่ผีฆ่าตัวตาย
ตกลาวานะ
ไม่ผีกดฆ่าตัวตายกด reset character เลย
แล้วเราเกิดใหม่ปะ
อ๋อผีกด reset character
อุ้ย
ไม่
sorry เลยเชเต้
ใช่ผี
โคตรใจมา
อ้าวผี
กดโอ้โห
เอ้ย
เป็นบอยแบนด์เลย
หน้านะคุณพี่นิวดูดิ
น่ารัก
ไอ้คนหนึ่งแม่งเป็นฆาตกรโคตรแย่เลย
น่ารักคุณ
เออ